ลีกโปรตุเกสอาจจะไม่ได้ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในลีกชั้นนำของยุโรป แต่ก็เป็นแหล่งบ่มเพาะนักเตะระดับโลกมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโน่ โรนัลโดหรือหลุยส์ฟิโก้ในอดีต หรือแม้กระทั่งบรูโน่ แฟร์นันเดสและรูเบน ดิอาสในปัจจุบันด้วยนะครับ และในตอนนี้ลีกสูงสุดของโปรตุเกสยังคงเต็มไปด้วยดาวรุ่งที่น่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ จากสโมสรอย่างเบนฟิก้า สปอร์ติ้งและปอร์โต บางทีก็อาจจะมีทีมอย่างบราก้าหรือวิตอเรียกิมาไรส์ก็ตามมาได้ตลอดอยู่เลยนะครับ ซึ่งหลายคนคงได้ย้ายไปเล่นในลีกสูงสุดในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะ นี่คือ 9 นักเตะนะครับที่ทาง FootballMax คัดมานะครับจากลีกโปรตุเกสที่ยอดเยี่ยมเกินกว่าจะเล่นอยู่ในประเทศนี้ต่อไปแล้วครับ จะมีใครบ้างไปดูกันเลยครับ วิคเตอร์ เยอเคเรส นี่คือนักเตะที่หลายคนพูดถึงเป็นอย่างมากเมื่อปี 2024 ยาวมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับ หลังจากทำผลงานยอดเยี่ยมในฤดูกาล 2022-2023 กับโคเวนทรีด้วยการยิงไป 22 ประตูและแอสซิสต์อีก 12 ครั้งในทุกรายการ เยอเคเรสได้ย้ายมาสู่สปอร์ติ้งด้วยค่าตัวสถิติสโมสรในเวลานั้นเลยนะครับ ใครอยากรู้ว่าค่าตัวเท่าไหร่หรือประวัติเป็นมาเป็นยังไง ดูได้ในคลิปของ FootballMax นะครับทำประวัติไว้แล้วนะ หลายคนอาจมองว่าการเซ็นสัญญากับนักเตะจากแชมเปี้ยนชิพนั้นมีความเสี่ยงนะครับ แต่เยอเคเรสได้พิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับในฤดูกาลแรกกับสปอร์ติ้งเขายิงได้ถึง 43 ประตูจาก 50 เกม พร้อมแอสซิสต์อีก 15 ครั้งเลยทีเดียว และในฤดูกาลนี้นะครับนับจนถึงวันที่ 6 มกราคม 2025 นะครับก็ทำไปแล้ว 27 ประตูจาก 27 เกม โหดพอไหมนะครับ อุสมัน ดิโอมันเด กองหลังชาวไอวอรี่โคสต์หรือโกดิวัวคนนี้นะครับอายุเพียงแค่ 21 ปีเท่านั้นเขาถูกนำชื่อไปเปรียบเทียบกับเฟอร์จิล ฟันไดค์ด้วยความเร็วความแข็งแกร่งการครองบอลและการผ่านบอลที่ยอดเยี่ยมเขาเป็นกองหลังที่สามารถเปิดเกมรุกจากตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับด้วยความสามารถนี้ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังให้ความสนใจในตัวเขาโดยปัจจุบันดิโอมันเด้นะครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 80 ล้านยูโรแต่สามารถเจรจาได้ในราคาประมาณสัก 50-70 ล้านยูโรนะครับบอกเลยว่าใครที่ได้เขาไปจะทำให้แนวรับนั้นแข็งขึ้นแน่นอนครับ ดิโอโก้ คอสตา นี่ไม่ใช่กองหน้าขาโหดแต่เป็นดิโอโก้ คอสตาผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสนะครับด้วยค่าตัวประเมินที่สูงถึง 40 ล้านยูโรทำให้คอสตาเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกในปัจจุบันนะครับแต่เขาก็คู่ควรกับสิ่งนี้ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์ทีมชาติมาตลอดทั้งฟุตบอลโลกปี 2022 และล่าสุดกับยูโร 2024 มือหนึ่งทีมชาติโปรตุเกสรายนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งก็น่าเสียดายนะครับที่เขาไม่ได้ย้ายในช่วงปี 2023 เพราะแมนยูมีข่าวกับเขามากที่สุดเลยทีเดียวนะครับแต่สุดท้ายเอริกเทนฮากก็เลือกที่จะกลับไปเลือกลูกน้องเก่าอย่างอังเดรโอนาน่าแทน โดยปอร์โต้ต้องการค่าตัวไม่ต่ำกว่า 75 ล้านยูโรหากมีการย้ายทีม ซึ่งอาจทำให้เขากลายเป็นผู้รักษาประตูที่มีค่าตัวแพงที่สุดอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอลเลยทีเดียว อันโตนิโอ ซิลวา ซิลวาเป็นกองหลังตัวเก่งคนสำคัญของเบนฟิก้าด้วยวัยเพียงแค่ 21 ปีนะครับ จริงๆ เนี่ยเขาก็ก้าวขึ้นมาแย่งตำแหน่งตัวจริงได้ตั้งแต่วัยเพียงแค่ 18 ปีด้วยซ้ำไปเขามีความแข็งแกร่งรวดเร็วและเหมาะกับการเล่นในระบบหลัง 3 อีกทั้งการผ่านบอลของเขานั้นยังยอดเยี่ยมทำให้เหมาะสมกับหลายทีมในพรีเมียร์ลีก แม้ผลงานในยูโรจะทำให้แฟนบอลตั้งคำถามว่าเก่งจริงหรือไม่อยู่บ้าง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเซนเตอร์แบ็กหนุ่มรายนี้อนาคตไกลมากเลยทีเดียว ถ้าอยากดูประวัติในการ FootballMax ก็ทำไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นการ์ดให้แถวๆนี้แหละ ซามู อาเกโฮวา ซามู เกโฮวาหรือที่เรารู้จักกันในชื่อเดิมว่าซามู โอโมโรเดียนนะครับกองหน้าทีมชาติสเปนวัย 20 ปีรายนี้เกือบได้ย้ายไปเล่นให้กับเชลซีเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ท้ายที่สุดนะครับทุกอย่างก็ไม่เป็นไปอย่างหวังนะครับสุดท้ายเขาก็ย้ายไปเล่นให้กับ FC ปอร์โตในโปรตุเกสในฤดูกาลนี้นะครับเขายิงไปแล้ว 18 ประตูจาก 21 เกมนับจนถึงสิ้นปี 2024 นะครับและมีข่าวลือว่ายูเวนตุสและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสนใจดึงเขาไปร่วมทีมณเวลานี้ผลงานของเขาในลีกโปรตุเกสนั้นแทบไม่ต่างจากวิคเตอร์ เยอเคเรสเลย มอร์เทน ยูมัน หลังจากโมนูเอล อูกาเต้ย้ายไปปารีสแซงต์แชร์กแมนยูมันก็ถูกดึงตัวมาเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางให้กับสปอร์ติ้งซึ่งคนที่ดึงมาก็ไม่ใช่ใครนะครับก็คือรูเบน อโมริมนั่นเองกองกลางชาวเดนมาร์กวัย 25 ปีคนนี้นะครับโชว์ฟอร์มได้ดีในฤดูกาลแรกที่ช่วยพาสปอร์ติ้งคว้าแชมป์ลีกโดยเขามีมูลค่าทางการตลาดณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 45 ล้านยูโรและเราก็คงได้เห็นเขามาแล้วนะครับในยูโร 2024 กับการยิงไกลสุดสวยในวันนั้นนะครับและเขาก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่รูเบน อโมริมนายเก่าเขานั้นอาจดึงเข้ามาแก้ปัญหาแดนกลางที่พร้อมจะปล่อยคาเซมิโร่และคริสเตียน เอริกเซนออกไปในเร็วนี้สำหรับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละครับ โจวานนี่ เควนด้า ปีกชาวโปรตุเกสวัย 17 ปีรายนี้ซึ่งถูกค้นพบโดยรูเบน อโมริมและได้ลงเล่นเป็นตัวหลักอยู่หลายเกมในซีซั่นนี้ด้วยฟอร์มมันโดดเด่นกับสปอร์ติ้งนะครับปัจจุบันเขากำลังได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถึงแม้เขาจะยังมีสัญญาถึงปี 2027 พร้อมค่าฉีกสูงถึง 83 ล้านปอนด์แต่หลายทีมใหญ่ในยุโรปก็ยังคงจับตามองเขาอยู่ดีนะครับ มาคัส เอ็ดเวิร์ด ครั้งหนึ่งนะครับปีกขวาซ้ายขั้นเทพชาวอังกฤษเคยถูกเปรียบเทียบกับเลโอเนล เมสซี่โดยมาริซิโอ โปเชติโนสมัยที่เขานั้นยังเป็นเด็กในอะคาเดมี่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ก่อนที่เขาจะได้ไปพิสูจน์ตัวเองที่โปรตุเกสกับวิตอเรีย กิมาไรส์และตอนนี้เขาได้พัฒนาตัวเองจนเป็นนักเตะที่โดดเด่นในโปรตุเกสไปแล้วตลอดระยะเวลา 1-2 ปีที่ผ่านมาเขามีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายกลับไปพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ความสามารถของเขานั้นน่าจะเหมาะสมกับการเล่นให้กับทีมใหญ่ในลีกระดับสูงซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในทีมเหล่านั้นก็คงไม่พ้นทีมพี่บิ๊กจากเกาะอังกฤษนั่นแหละครับ มาที่คนสุดท้ายนะครับกอนซาโล อินนาซิโอ กองหลังวัย 23 ปีรายนี้อาจไม่ได้รับการพูดถึงมากนักถ้าเทียบกับดิโอมันเด้หรืออันโตนิโอ ซิลวานะครับแต่เขาเป็นกองหลังที่มีจุดเด่นในเรื่องของความนิ่งการผ่านบอลและความฉลาดทางแท็กติกรวมถึงยังเล่นบทบาทอื่นได้นะครับนอกเหนือจากเซนเตอร์แบ็กเช่นแบ็กซ้ายหรือกองกลางตัวรับอินนาซิโอมีข่าวลือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสนใจดึงเขาไปร่วมทีมเช่นกันเพราะคนที่ปลุกปั้นเขามากำลังทำงานอยู่ที่นั่นและคงคิดถึงเขาไม่น้อยเลยโดยอินนาซิโอนะครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 60 ล้านยูโรซึ่งถือว่าเป็นค่าฉีกที่ก็น่ารักน่ารุ้นนะครับแต่ถ้าดีลเนี่ยก็น่าจะไม่แพงเท่าไหร่นะครับและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax